คนใต้หลายคนไม่รู้เรื่อง
คนใต้ที่ไปสร้างปัญหาให้เขาเนี่ยเขาทำอะไรให้ครับ
รู้สึกว่าจะไปต้มเหล้าขายมั้งแต่ว่าคล้ายๆว่าตอนขายกับตอนตกลงกันปริมาณไม่ตรงกับราคาอะไรงั้น
ก็คือขาใหญ่คนนี้เขาไปซื้อเหล้าจากคนใต้แต่ว่าพอเขาได้รับของเนี่ยก็คือด้วยปริมาณกับราคาไม่ตรงกันในสิ่งที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นเพราะว่าคนใต้เนี่ยให้ของเขาไม่ครบหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ก็โดนลูกน้องเขาไปตอนอีกทีหนึ่งคือแอบกินกลางทางอ่ะ
ก็คือเหมือนซื้อน้ำขวดหนึ่งแต่พอไปถึงคนซื้อเนี่ยน้ำเหลือครึ่งหนึ่ง
ใช่ทีนี้ที่เมาที่กินเนี่ยมันไม่บอกก็หาได้มาแค่นี้ก็เรียกคนที่ขายไปเก็บยอดไปทีก็ไม่ได้อะไรนะผมก็ไม่ได้อะไรคนอื่นไม่ได้อะไรเพราะว่าใครทำอะไรรับผิดชอบแต่หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นอีกคนหนึ่งก็โดน
ก็คือจบไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็มีเหตุการณ์ที่สองอีก
มีคนเขาเรียกไปตีเนื่องด้วยได้ข่าวไปโกงเขาไปเอาลักขโมยชิปเขาชิปที่ใช้แทนตัวเงินโดยความเป็นจริงอ่ะคนอื่นก็บอกว่าน่าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์เพราะว่าคนเราทำอะไรต้องรับผิดชอบกันเองไม่ใช่ว่าจะไปออกหน้าออกอะไรให้ใครไม่ใช่แต่ได้คำพูดที่เขาประกาศออกมาในเชิงที่ว่าท้าทายคือนะคนใต้ไม่มีอะไรคนใต้ไม่มีตัวคำว่ามีตัวคือไม่มีตัวสู้ไม่มีตัวรักคำว่าใต้
คำพูดที่พี่โจ๊กเกอร์รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับพี่เนี่ยคือคำไหนครับ
คำว่าเดี๋ยวจะเก็บยอดให้หมดบ้านใต้เนี่ยคือบ้านใต้ไม่มีตัวเขาไม่สนใจหรอกใครจะอะไรก็มาเลยถ้าถามว่าด่าผมไหมไม่ได้ด่าก็ใช่แต่คำว่าผมคนใต้ไหมผมคนใต้ผมไม่ได้ไปอะไรกับใครไม่ได้ไปโกงไม่ได้หาเรื่องใคร
ก็คือด้วยแค่คำพูดที่ว่าจะเก็บยอดคนใต้ให้หมดเลยเป็นเพราะคำนี้ใช่ไหมครับ
คำว่าคนใต้มีตัว
คนใต้มีตัว
แล้วก็จะเก็บย่อยหมดคล้ายๆว่ามันรวมกันมันเป็นอะไรที่ว่าคนไม่ผิดจะมาบีบจะมาคั้นกันทำไมเขาอยู่ระดับสูงเราอยู่ระดับต่ำ
แสดงว่าขาใหญ่คนนี้ยุคนั้นคือเขาก็เบอร์หนึ่งเขาใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เขา ก็ใช้ได้เขาก็คือในความเป็นส่วนตัวเขายอมรับเขาใช้ได้
โดยส่วนตัวเนี่ยพี่มีความโกรธแค้นกับคนนี้มาก่อนไหมไม่มีเลย
ไม่เคยโกรธแค้นไม่เคยอะไรกันเพราะว่าก็หลังจากเขาพูดนะได้ยินคำพูดกันนะก็บอกนะบอกพ่อบ้านใต้ให้ไปคุยกับเขาว่าให้ขอโทษคำว่าใต้
ก็คือหลังจากเขาลั่นว่าเขาจะเก็บยอดคนใต้ให้หมดคนใต้ไม่มีตัว
เหมือนคนใต้มีอะไร ให้เขาคำว่าขอโทษคนใต้ที่ว่าไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องแค่นั้น
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ @1G1S สมัครวันนี้ลุ้นรับ iPhone 3 Pro Max และของรางวัลมากมาย สมัครกันเลยนะครับ แอดไลน์ @1G1S มีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ มั่นคงแน่นอน
หลังจากนั้นเขาก็บอกเขาไม่สนอะไรก็ได้ความที่ว่าเราเย็นอยู่แล้วเรานั่นอยู่แล้วเราไม่อยากอะไรแล้วมันกลายเป็นว่าไม่แคร์ถึงแม้จะพูดผิดไปแล้วก็ไม่แคร์ไม่แคร์ใครไม่สนใคร
แสดงว่าเหตุการณ์นี้คนใต้ก็ค่อนข้างที่จะโกรธแค้นและไม่ค่อยพอใจกันถูกไหมครับพี่
ครับ คนบางคนก็คิดว่าตัวเองใหญ่คิดว่าไม่มีใครทำอะไรได้แต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่มีคำว่าไม่ได้หรอกเราก็รอคือรอว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงไปคือเราก็บอกกันแล้วเราไม่ยอมเดี๋ยวเที่ยงไปก็ไปกันคือต่างคนต่างไปไม่ได้รวมตัวอะไรไปผมก็ไม่ได้ไปนัดไปอะไรกับใครคือถ้าจะไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ไปมันดูมันก็ยกพวกตีกันอะแต่เนื่องจากพอสู้กันแล้วมันก็เหลือไม่เท่าเก่าไม่ได้ว่าไปไม่ได้ไปลุมไม่ได้ไปปิดอะไรใคร
แสดงว่าตอนฝั่งบ้านใต้ไปเนี่ยฝั่งนู้นเขาก็มีคนอยู่เยอะอยู่แล้วอยู่พอสมควรเหมือนกัน
มี อยู่
ตอนนั้นต่างฝ่ายต่างมีคนประมาณเท่าไหร่ครับพี่
คนใต้มันก็ถ้าถามว่าเอาจริงๆนะผมก็ไม่ได้สังเกตใครเพราะไม่ได้ตั้งใจไปกับใครแล้วก็เห็นอยู่แล้วฝ่ายนู้นก็มีที่ถือไม้ถืออะไรมา
แสดงว่าเขาก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว
ใช่ก็มีไม้มีเหล็กมาไม่ใช่ว่ามือเปล่าแต่เนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับว่าคิดว่าสู้ไม่ได้คิดว่าสู้ไม่ไหวก็เลยหนีอะไรงั้น
ก็คือฝั่งนู้นพอเขาเพียงพล้ำเขาก็แตกคือแยกย้ายกันออกไป
ใช่
ท้ายเหตุการณ์เนี่ยพี่ฝั่งนู้นเหลือประมาณกี่คนได้
เหลือสองคน
สองคนก็แสดงว่ามีคนบาดเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตใช่ไหมครับ
ครับ
หลังจากนั้นพอด้วยเท่าที่ผมฟังก็คือฝั่งบ้านนู้นนะผมว่าเขาก็ค่อนข้างจะเป็นบ้านใหญ่คือหลังจากที่มีเหตุการณ์ความรุนแรงปะทะกันแล้วเนี่ยมีคนเสียชีวิตมีคนเจ็บอะไรเงี้ยด้วยต่างฝ่ายต่างมีพรรคพวกอย่างเงี้ยได้มีการมาแก้คืนมาแก้แค้นกันไหมครับ
ก็ไม่มีนะเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็คือถ้ามีอะไรคาใจเราจะไปถามตรงๆแล้วก็ด้วยเหตุและผลที่ว่าเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นด้วยอารมณ์ด้วยคำว่าใต้หรือว่าอะไรแล้วแต่ที่ผมคิดหรือที่คนอื่นคิดและด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าแค่คำว่าเข้าใจผิดกันขอโทษกันก็ยังเดินร่วมทางกันได้แต่ถ้าคำว่าเหยียดหยามดูถูกกันมันก็อยู่กันลำบากเพราะว่าต้องอยู่กันทุกวันแต่ถ้าถามว่ารู้สึกผิดไหมผิดที่ทำผิดที่ก่อฟังดูอาจจะแรงแต่ว่าบางครั้งเหตุผลของคนที่ทำที่เกิดขึ้นหน้าจุดนั้นหน้าตรงนั้นถ้าไม่เป็นผมหรือไม่เป็นคนที่อยู่ตรงนั้นด้วยก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าบางครั้งคนเราอย่าเอาเรื่องที่ฟังคนอื่นพูดมาเล่าให้คนอื่นฟังและอย่าคิดว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วมาเล่าให้สังคมฟังสังคมข้างนอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้อยู่นั้นเขาจะมองคนที่ไม่รู้เรื่อง